สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วเนาะค่ะ กับแม่สายชอบปลูกค่ะ มื้อนี้แม่สายก็สิมาขุดมันเทศที่แม่สายปลูกใส่กระสอบไว้ค่ะ มันเทศที่แม่สายปลูกใส่กระสอบไว้อายุเพิ่นก็ได้เกือบสี่เดือนแล้ว มื้อนี้แม่สายก็เลยสิมาลองขุดมันเทศเบิ่ง ก็มาลุ้นกันเนาะค่ะ ว่ามันเทศที่แม่สายปลูกใส่กระสอบไว้เพิ่นสิมีหัวบ่ หรือว่าหัวเพิ่นสิเป็นจั่งใดค่ะ นี่ค่ะ ได้แล้วค่ะหัวแรกค่ะ หัวเพิ่นก็ถูกเสียมหักอยู่หน่อยหนึ่งค่ะ ดินก็แห้งแห้งค่ะ ช่วงนี้แม่สายก็บ่ได้รดน้ำเพิ่นเลย แม่สายก็ปล่อยธรรมชาติเลยค่ะ แม่สายก็ขุดมันเทศได้สองหัวแล้ว ก็มาลุ้นกันเนาะค่ะ ว่าแม่สายขุดมันเทศที่ปลูกใส่กระสอบมื้อนี้สิได้หลายบ่ค่ะ แม่สายก็ขุดมันเทศเรียบร้อยแล้ว หัวมันเทศเพิ่นก็สิมีหัวน้อยหัวใหญ่ค่ะ ช่วงนี้ดินก็แห้งแห้ง ฝนก็บ่ตกมาเลยค่ะ นี่ค่ะ มันเทศที่แม่สายขุดได้ เพิ่นก็สิมีหัวน้อยหัวใหญ่ค่ะ มันเทศที่ขุดได้ก็ได้หลายหัวอยู่ค่ะ แม่สายปลูกมันเทศใส่กระสอบไว้ แม่สายก็บ่ค่อยได้ดูแลเพิ่นเลย แม่สายก็ใส่ขี้งัวให้เพิ่นสองเทื่อค่ะ น้ำแม่สายก็บ่ค่อยได้หดเพิ่นค่ะ แม่สายก็ปลูกแบบธรรมชาติอีหลีเลย มันเทศเพิ่นก็ยังมีหัวมาให้ขุดอยู่เนาะค่ะ เดี๋ยวแม่สายก็สิเอามันเทศไปนึ่งกินค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนเนาะค่ะ ที่ติดตามที่รับชม ที่ให้กำลังใจค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ